ดีจ้าทุกคนนี่ CHIMERA_HoOh นะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Love Live All Star สำหรับครั้งนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่ที่ผมทำคลิปไว้ครั้งที่แล้วนะ
お願い、ダンスの練習付き合ってくれない？
อ่ามันยังไม่มีอีเวนต์
お礼にアイスごちそうするから。
มาแจ้งเข้ามาใหม่ผมก็เลยยังไม่บอกแล้วกัน ถ้ามันเข้าวันไหนเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกที อ่าสำหรับอีเวนต์นี้ผมก็รายละเอียดอยู่ในคลิปที่แล้วนะ ผมจะไม่บอกอะไรมากผมจะมาบอก
ご飯のおかずが
แค่รางวัลอีเวนต์
お刺身だよ。
ถ้าใครอยากดูเดี๋ยวผมทำตัวไอมุมบนขวาไว้ให้
残すのは良くないけど、箸が、
คลิกมาที่อีเวนต์
箸が進まない。
เราจะมาดูกันว่ามันแจกอะไรบ้าง รายการของรางวัล point นี้ เล่นครั้งหนึ่งมันได้ประมาณสามร้อยหรือสี่ร้อย point นี่เนี่ย ระดับยากนะ ได้ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อย point เราจะไม่สนใจของพวกนี้เท่าไหร่ เราจะมาสนใจของด้านหลังกัน ก็คือ นี่ อันดับ อ๋อ ไม่ใช่อันดับขอโทษที power หนึ่งหมื่น คือ เอส อาร์ ลิน อ๋อ โทษทีอ่านผิดตัวอักษรมันเลย คาริน ลืมคำว่าคาเขาโทษทีครับ อ่า คารินนะ ดูชุดกัน สวยนะ อ่า เราขึ้นเลื่อนขึ้นมา เราจะมาดู คือ อ๋อ อันดับที่สามหมื่นสองมันแจกฉากหลัง อ๋อ นี่ไง สี่หมื่นห้าแจกอุมิ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชุด อ๋อ ยูเมโนโทบิระ และถ้าจำไม่ผิดอันดับที่แสนสองหมื่นน่าจะเป็น เอส อาร์ ใช่ไหมโอเค เอส อาร์ ฮานามารุ ชุดปีศาจน้อย น่ารักเนาะ อ่า แล้วก็มีแสนห้าหมื่นห้าพัน เป็น เอส อาร์ คารินอีกตัวหนึ่ง แสนแปด อุมิ อ่า สรุปคร่าวๆก็คือมันแจก อีเวนต์มันแจก เอส อาร์ สองตัว สองคน แล้วก็แจก ยู อาร์ หนึ่งคน หนึ่งตัว แต่พอเราจบอีเวนต์แล้วมันจะแจกเพิ่มอีกตามระดับขั้น อ่า เรามาดูอันดับหนึ่งกันดีกว่า นี่เปิดเกมมา นี่ห้าโมง เปิดบ่ายสาม สามชั่วโมงแล้วนะ โอ้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ อ่า เขา คนนี้ผมเห็นใน top สิบ บ่อยๆ เดี๋ยวหากก็โดนเบียดมาเนี่ย โลล่าสุดเขา อยู่อันดับสี่ของของเซิร์ฟเวอร์ ยังไม่มีอะไร อันดับ top โอเค เราจะมา สำหรับอีเวนต์นี้ผมมันก็ หลักๆก็หมดแล้วนะเนี่ย ผมจะไม่สอนเล่นนะ เพราะผมเคยสอนเล่นมาในคลิปเก่าแล้ว เราจะทิ้งตัวไอมุมบนขวาไว้ให้ ถ้าใครอยากไปดู อ๋อ แล้วก็มันมีเพลงอัปเดตเข้ามาใหม่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันไม่มีเพลงอัปเดตเข้ามาใหม่นะ เพราะ สองสามอีเวนต์มันจะเข้าแค่เพลงเดียว มันจะใช้ประมาณนั้นแหละ หรือเปล่าวะ อืม อ๋อ อ๋อ ลืม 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 เพลงใหม่ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอีเวนต์นะ มันอัปเดตเข้ามาเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อน เพลง Opening ของ อิจิกาซากิ สกูไอดอลโดโกไก อ่า อันนี้เพลง Ending นี่เข้ามาของอีเวนต์ที่แล้ว อืม หืม อ้าว คาซึมิก็เข้าเหรอเนี่ย อืม น่าจะอัปเดตมาวันนี้ ไม่ได้สังเกตเลย อืม จะไม่สังเกตเลยไง ก็ยังไม่ได้เล่นเลย ออกเล่นครับ ผมเข้ามาดูเนื้อหาก็แล้ว อ่า ไม่มีแล้ว ก็เพลงอีเวนต์ก็เพลงเดิมนะ ยังไม่ปลดล็อก นี่เพลงเดิม อ่า เรามาดู นี่ดีกว่า เขาเรียกว่า รายการการบ้านของอีเวนต์นี้ อยู่แค่หกวันนะ อัพ School Idol หนึ่งตัว ถ้าเป็น R ให้อัพถึงเลเวลสี่สิบ ถ้าเป็น เอส อาร์ ให้ถึงหกสิบ ถ้าเป็น ยู อาร์ ให้ถึงแปดสิบ สองตัว ได้แต้ม power ห้าพัน ได้แต้ม power สองหมื่น ซ้อม สิบ ครั้ง ซ้อม ยี่สิบ ครั้ง ซ้อม สามสิบ ครั้ง ไลฟ์ สิบ ครั้ง ไลฟ์ ยี่สิบห้า ครั้ง ไลฟ์ สามสิบ ครั้ง ไลฟ์ หกสิบ ครั้ง ไลฟ์ เก้าสิบ ครั้ง ล็อกอิน สาม ครั้งก็คือ สาม วัน ล็อกอิน สาม ครั้งก็คือ สาม วัน ล็อกอิน หก วันอีกที โอ ก็คือหมดอีเวนต์พอดี มีหนึ่งชุด มีสองชุด มีสามชุด ถามว่าชุดได้มาจากไหนเหรอ ถ้ามันแจกสามตัวก็ไปปลดสามชุดแค่นั้นแหละ ง่าย อีเวนต์ง่ายๆ อ่า ก่อนที่เราจะปิดคลิปเราต้องมาดูกาชาก่อน อ่าถ้าจำไม่ผิดอ๋อยังอยู่ใช่ไหม นี่ ยังอยู่ อยู่แค่สิบสองชั่วโมงเดี๋ยวก็บินแล้ว นี่อีกสิบเอ็ดวัน อันนี้ก็สิบเอ็ดสองวันสิบสองวัน อันนี้อยู่เจ็ดวัน อ๋อ ตู้ที่เข้ามาใหม่ คือเอมม่า แล้วก็โนโซมิ โมเดลทำสวยๆ อืมเนื้อเรื่องยังไม่มีอัพ อืมอ๋อ สำหรับใครอยากได้ ยู อาร์ ฟรี นี่มันแจกอยู่นี่นะ ตอนแรกมันมีแค่อายมุ ตอนนี้มันอัปเดตของคาซึมิไปด้วย ไปรับกันได้นะครับ สำหรับคนที่ เพิ่งมาเล่นใหม่หรือ กลับมาเล่นหรือยังไม่รู้ อ่า สำหรับอันนี้ก็ขอตัดจบไปเลยดีกว่า เราจะเข้าช่วงบ่นท้ายคลิป อ๋อ ขอพูดไปก่อนเลยว่าช่วงบ่นท้ายคลิปไม่ได้บ่น เกี่ยวกับ เรื่อง วิดีโอของผมนะ ว่าทำไมยอดวิวมันน้อย ทำไมคนกดไลค์น้อยจัง คนไม่ชอบเหรอ ไม่เกี่ยว ผมไม่ ผมไม่ได้ซีเรื่องนั้น ผมทำเพราะผมอยากทำ ผมไม่ได้ทำเพราะใครมาสั่งผม ผมเป็นคนตัดเอง ทำเองทุกอย่างเองหมด ก็เลยไม่ค่อยซีกับอะไรทั้งนั้น สำหรับเรื่องบ่นท้ายคลิปเป็นบ่นเกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับเกม เป็นเกี่ยวกับระบบที่ผมอยากให้เพิ่มมาดีกว่า เป็นระบบครับ แล้วตัวละคร ครั้งนี้ผมจะมาบ่นกับตัวละครก่อน ตัวละครที่ผมอยากให้เข้ามาก็คือเพิ่มมาอีกสองตัว อ่า สองคนใครกันนะ ถ้าคนที่ดู Love Live มาตั้งแต่มิว อควา ก็น่าจะรู้ว่าสองคนนี้คือใคร ก็คือสองพี่น้องจากวงเซนสโน ริอะกับเซระ ถ้าทำอ้าเอาเข้ามาเนี่ยผมว่า อย่างถ้ามีคนเติมผมว่าเขาก็เติมอ่ะ แล้วสองคนนี้ก็มีเพลงดังๆเยอะเลยนะ ตั้งแต่เพลงในเนื้อเรื่องแล้วผมว่าก็เพราะออก และในมูวี่ก็มีเพลงแยกอีก ความนิยมมากกว่าอะไรนะ อะไรผมไม่ค่อยหวังหรอกว่าเขาจะเอาตัวละครเข้ามา ถ้าเป็น อ่าเซนสโนผมว่ายังน่าน่าจะมีความหวังอยู่ แต่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นผมยังไม่เคยเห็นนะ เซิร์ฟ global ของเรานี่น่าจะไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเอามาเขาผมว่าเขาก็ขายได้ ถ้าใครคิดเหมือนผมก็กดไลค์หน่อย ผมอยากผมอยากรู้ว่าใครอยากให้ สองตัวนี้เข้ามามั่ง อ่าแล้วสำหรับ อ่า ผมไม่รู้นะสำหรับ ว่าทำไมเขาไม่เอาเข้ามาแต่มี ชิโอริโกะมาแล้วก็ถ้าเอาเข้ามาผมว่าก็ขายดีนะ อันนี้พูดถึงการตลาดการขายของนะ พูดถึงความคุ้มผมว่ามีติดไว้ผมก็ เอาไงเป็น step up ก็ได้แต่ต้องใช้เพชรในเกมนะไม่ต้องใช้เพชรเติมอ่ะ อันนี้ผมว่ามันก็มีกำลังไอ้คนมันก็อยากกลับมาเล่นอ่ะสำหรับคนที่ชอบนะ สำหรับครั้งนี้ก็ ผลท้ายคลิปเอาไว้แค่นี้ดีกว่าสำหรับ คลิปต่อไปที่ผมจะทำก็คือคลิปสอนเล่น โอ้คลิปพูดผิดพูดผิดไม่ใช่คลิปสอนเล่น เป็นคลิปชี้โพงให้กระลอกคลิปสอนเล่นผมจะไม่ทำแล้วเพราะส่วนใหญ่คนที่มาดูก็คนที่เล่นอยู่ทั้งนั้นเนี่ย แต่สำหรับอันนี้ผมก็เคยเห็นในโพสต์ของ แฟนเพจในกลุ่มอ่ะ ผมเห็นบ่อยเลย ของแฟนเพจเขาบอกว่าพี่ครับผมอยากได้ตัวนี้เข้าทีมอ่ะต้องเอาตัวคนต่อตัวไหนออกหรือเอามาคู่กับตัวไหนดี อือฮึ นี่ผมเห็นพี่ไลฟ์เนี้ยผ่าน S ยังไง เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี ทำให้ผ่านในสไตล์ของผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าใครชอบก็ คลิกกระดิ่งไว้ด้วยผมจะได้ คนคุณก็จะได้รู้ว่า คลิปมาตอนไหนแต่ผมอาทิตย์หนึ่งน่าจะอัพประมาณสองหรือสามคลิปเนี่ย แต่คลิปอนิเมะ ผมว่าผมจะหยุดไว้ก่อนเพราะช่วงนี้มัวตัดต่อเพลง อยู่ผมเลยไม่ว่างเท่าไหร่ ถ้าใครที่รออนิเมะก็ขอโทษด้วยครับแต่ช่วงนี้ทำ Love Live อยู่ก็เลยไม่ว่าง เขาอัปเดตใหญ่มาก ก็เล่นด้วยทำคลิปด้วย อ่า สำหรับครั้งนี้ก็ขอลาแล้ว ซี อาร์ ไปแล้วไปแล้ว